ดีกว่านะครับ DM มันเยอะไปขอทักเมลผมมาจริงจังดีกว่า กินข้าวแล้วบ่อย่างบ่กินเลย
ป้าไม่ต้องเสือกแล้วกดไล่ไปนอนคนอยากรู้คนอยากได้ไปกันพอไอ้พอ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  ไม่รู้อะไรมาไม่ใช่สนุกแรงก็แค่แค่มันไม่ได้เงินไม่ได้ทองแต่ป้าอยากจะแวะแต่ข้าอยากจะแซ่แต่ป้าอยากได้เงินใส่ซอง
ปีวิลา บ่ spoil แล้วครับเพลงนั้นบ่ spoil แล้วครับ ขี้ค้าน spoil ไปแล้วสุก็เอาไปปล่อยคือเก่าแล้วโอ้ว้าวเลยเด้อ เห็นอย่างอัดเพลงครับผม recording ฮู้อยู่บ่ recording กลับนครพนมบ่ครับบ่ได้กลับครับผม What price? 200,000 for feature. 200,000 bitch. Pay me, bro. But no cap, bro.
แค่แต่ป้ามีเงินมีทอง
บายดีน้องสวัสดีครับจันดีม
ป้าอยากแซ่หรือป้าอยาก
เจงเมาเปล่า You know I always high, bro. Smoking good dope. Zaza bear.
ป้าไม่ต้องเสือกแล้วกูไล่ไปนอนคนอยากรู้คนอยากป้าไปกันพอไอ้พอพอพอ
<laughs> Yo, what up? เมาอยู่แล้วครับ
ทำมันนั่นมันก็แค่แค่
เริ่มอาการบ่ดี ความที่หัวใจบ่เต้น คาดการความน่าจำเป็น ได้ไหม Come on, bro. ขอวิธีดูแลผมหนะครับ ลองถามสมัยขับเลยนะครับผม แต่วิธีจริงๆคือพยายามสระผมบ่อยๆนะครับ เหงื่อออกก็เราต้อง ล้างหัวแล้วดีนะเว้ยหัวมันมันนะครับ มันจะเกิดเป็นสาเหตุที่พวกคุณคันหัวกันนะครับ แต่ของผมผมสะอาด stay clean all the time, bro. But came from the dirt. Come on, man. No cap. Bitch.
ป้าไปต้องเสือกแล้วกูไล่ไปนอนคนอยากรู้คนอยากป้าไปกันพออ่ะไอ้พอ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 
Hop in the Porsche Carrera.
แค่เราป้ากูมีเงินมีทองป้าอยากแวะหรือป้าอยากจะแซ่หรือป้าอยากได้เงินใส่ซอง
เอาถึงได้กดท่อนะ โอ้โหมาเลยเมื่อกี้กูแบบว่าโคตรกูแบบเหยียบนิดเดียว อะไรวะ ฮัลโหล ทำอะไรอ่ะโหเชี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไลฟ์สดว่ะ
โห ก็นานแล้วนะ
3,700 คน
ก็นานแล้วนะ
เอแบ่งเปล่าไม่เอาครับผม แบ่งอะไรกันเนี่ย
เธอไม่ค่อยได้โทรนะเลยก็ทำ
ไม่นานแล้วตั้งแต่ไม่ได้ค่อยอยู่กับเจก็ไม่ค่อยได้นะ
ใช่ไหม ตั้งแต่พี่ยังเป็นผมเรียนหลักอยู่ ตอนนี้สเปชชี่เขามาถึงนี่แล้วนะฮะ ขับพอช